กราบสวัสดีนะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทางช่อง Coins Channel ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญเงินนะครับที่เป็นเหรียญ เงินผสมนิกเกิลนะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้านะครับถ้าท่านใดที่มีเหรียญแบบนี้นะครับดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรีบติดต่อเราเข้ามาเลยนะครับผมก็สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปกันด้วยนะครับเหรียญนี้คือเหรียญอะไรนะครับแล้วทำไมเราถึงมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญนี้นะครับ ในวงการนักสะสมเนี่ยเขาเรียกกันว่าเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ถูกผลิต ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ในวงการนักสะสมนั้นมันจะมีด้วยกันนะครับหลายชนิดหลายราคาด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกนะครับติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ สภาพเก่าๆใหม่ๆก็ รับซื้อให้รับจบให้ถูกสภาพเลยอันนี้ก็อาจจะเก่าหน่อยนะแต่ก็มีราคาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี แน่นอนนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกนะครับในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าแบบนี้นะครับถ้าท่านใดที่มีก็ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับรายละเอียดไม่ต้องดูอะไรเป็นพิเศษนะครับขอแค่เป็นเหรียญที่มีช้างนะครับมีช้างหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะครับ อ่า มีช้างหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะครับติดต่อเราเข้ามาได้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ ในกลุ่มเนี่ยต้องการที่จะสะสมกันเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับเหรียญนี้หลายๆท่านก็อาจจะได้มาจากร้านค้าหรือว่าได้ทอนมานะครับหรือเดินตลาดพระก็มีนะครับ แล้วราคาเหรียญนี้นะครับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเนื่องจากนะครับเหรียญนี้นะมีจำนวนการผลิตนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผม ดังนั้นนะครับราคาเนี่ย อาจจะยังไม่แพงมากนักนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับแนะนำนะครับให้มีขั้นต่ำนะครับอย่างน้อยนับสิบเหรียญขึ้นไปเนี่ยผมก็มีอยู่แค่สามเหรียญสี่เหรียญเท่านั้นนะครับถ้าเป็นเหรียญธรรมดานะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อย สะสมไว้นะครับแต่ทีนี้นะครับนึกอยากสะสมนะครับอ่าสะสมไว้เยอะๆนั่นเอง ก็ใครที่สนใจจะขายก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับขั้นต่ำสิบเหรียญนะครับ ขั้นต่ำสิบเหรียญนะครับติดต่อเราเข้ามาได้เลย นะครับมีราคาให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวค่าส่งผมออกให้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็ โอเคนะครับขอแค่เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ แบบในคลิปนะครับ ก็ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยส่วนรายละเอียดเนี่ยถ้าใครที่ดูคลิปแล้วเนี่ยมีเหรียญก็ดูตามเลยนะครับว่าถ้าเหมือนแล้วก็ตรงเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทเมื่อไหร่ก็ส่งเข้ามาได้นะครับหรือจะเป็นเหรียญห้าก็ยินดีรับซื้อให้เหมือนกันนะครับราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับถ้าเหรียญห้าก็จะเป็นเหรียญห้ากาญจนาภิเษกก็จะมีขนาดที่ อ่าเรียกว่า ใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าเหรียญหนึ่งบาทนะครับเนี่ยเดี๋ยววางท่าไปดู นะครับ อ่า เหรียญห้าก็รับซื้อนะครับเหรียญบาทก็รับซื้อนะครับขอแค่เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับรับซื้อให้ นะครับ แต่เหรียญสิบนะครับยังไม่มีการรับซื้อนะครับณตอนนี้นะครับเหรียญสิบอย่าเพิ่งส่งมาขายนะครับ รับเฉพาะเหรียญห้าเหรียญบาทที่เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญยี่สิบบาทมันก็มีนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกเหรียญร้อยห้าสิบบาทมันก็มี แต่ขอให้เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญบาทก็รับซื้อนะครับรับซื้อให้เลยไม่ต้องดูชนิดราคาเป็นพิเศษนะครับแต่ถ้าชนิดราคาเพิ่มขึ้นมูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง นึกออกไหมครับ อย่างเช่นเหรียญหนึ่งบาทนะครับเรารับซื้อกันอยู่ที่ประมาณห้าบาทสิบบาทพอไปเจอเหรียญห้าเนี่ยเราก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบบาทอะไรประมาณนี้นะครับยกตัวอย่างให้ให้ฟังนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ